ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมีโจทย์หนึ่งในการเลือกหารถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานเป็นการส่วนตัวครับ ต้องบอกว่าปกติเนี่ยผมจะใช้รถอยู่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เน้นใช้งานทั่วไป อีกอันหนึงอ่ะจะเป็นรถบิ๊ก Bike ที่ผมใช้งานอยู่บ่อยๆ ซึ่งแน่นอนโจทย์การใช้งานมันแตกต่างกันนะครับ รถบิ๊ก Bike ก็คือขี่เอาแบบเอา feeling เอาความสนุกสนานในการใช้งาน ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมก็ใช้งานในชีวิตประจำวันเน้นเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็มันค่อนข้าง save ค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยๆ นั่นคือเรื่องของการจราจรฮะที่โห ด้วยความที่เราเข้ากรุงเทพบ่อยมากๆนะครับรถมันติดนะคุณผู้ชมแบบบทจะไปแค่แบบทองหล่ออะไรพวกเนี้ย ไม่อยากไปรถมันติดนะแบบขับรถไปแบบโอ้โหติดมากนะฮะติดมากๆเลยแบบไม่อยากขับรถไปเท่าไหร่นะครับทำให้กลายเป็นคนที่ ถ้าต้องเข้าไปในเมืองก็แอบขี้เกียจนะแต่มันก็มีบาง feel ที่แบบเออถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งมันก็น่าจะสะดวกด้วย เพราะว่าก็อาจจะเป็นแบบขับไปซื้อของใกล้ๆด้วยแบบได้ความสะดวกสบายอะไรแบบเนี้ยแต่โจทย์ในการหารถของผมก็คือมันต้องเป็นรถที่ใช้งานสะดวกเนาะมี performance ที่ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าแหมเราเป็นคนรักเงินเนาะใช้รถไฟฟ้าเน้นความประหยัดอยู่แล้วแต่เราไปเปลืองกับบิ๊ก Bike <laughs> ทีนี้ถ้าผมจะหารถมอเตอร์ไซค์สักคันที่มันต้องครบครันทั้งเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานได้เรื่องของ performance ที่ต้องดีด้วย แล้วก็ต้องประหยัดด้วย ตอนนี้มันมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เพิ่งเปิดออกมา นั่นคือเจ้า Yamaha AEROX สองพันยี่สิบห้า ครับ ต้องบอกว่าเจ้า Yamaha AEROX สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาใหม่ของตระกูล AEROX ที่มาเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมชอบเลยนั่นคือเรื่องของความ Sport ของตัวรถ โอเค ทุกคนอาจจะเห็นอยู่ว่าตัวรถเนี่ยมีสโลแกนคือ Super Sport Automatic นะครับ ก็อาจจะแบบแอบแซวๆนะครับว่าเฮ้ยมาแค่หน้าตาหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่ารอบนี้เขาไม่ได้มาแค่หน้าตาหรือมาแค่ชื่อครับ เพราะนอกจากดีไซน์ของตัวรถเนี่ยที่เขาอัดเรื่องของความ Sport เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี หมด ชุดหน้าของตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นแบบรถ Sport ก็เป็นรถออโต้บิดกระเบรกมันชิลอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของความสะดวกมันก็มาครบนะ ตัวของหน้าจอเนี่ยก็เป็นจอใหม่นะรองรับการเชื่อมต่อกับมือถือด้วย มีตัวของกุญแจ keyless นะพกกุญแจไปกับตัวก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ แถมเป็นระบบสตาร์ทมือด้วย อันนี้ยังไงก็สะดวก แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จมือถือได้อะไรแบบนี้ มีที่เก็บของอีกเยอะแยะมากมายครับ โดยเฉพาะใต้เบาะเนี่ยหู เป็น U-box ใหญ่ๆนะ เก็บของได้จุๆแบบนี้เลย แต่จุดหนึ่งที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความ Super Sport อย่างแท้จริง นั่นคือเรื่องของโครงรถที่เขามีการปรับปรุงมาใหม่ เสริมตัวของคานกลางแบบ Center Tunnel เข้ามาทำให้ตัวรถเนี่ย มันให้ feeling ที่มีความ Sport มากยิ่งขึ้น กล่าวคือปกติเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเฟรมแบบดั้งเดิมนะที่เป็น floorboard โล่งๆเนี่ยเวลาขี่ตกหลุมขึ้นเนินอะไรพวกเนี้ยรถมันจะมีอาการเฟรมบิดตัวครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันจะมีอาการส่ายออกมาเล็กน้อย แตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ที่มี Center Tunnel อย่างเจ้า Yamaha Aerox รวมไปถึงเจ้า Yamaha เอ็น แม็กซ์ ด้วย ที่เขามี Center Tunnel หรือรถที่มีคานตรงกลาง มีถังน้ำมันอยู่ตรงกลาง ข้อดีของรถแบบนี้คือเขาจะมีคานค้ำมาให้ตรงกลางทำให้เวลาเจอเนินเจอหลุมเจอลูกระนาดอะไรพวกนี้ มันจะสามารถซับแรงได้ดีกว่า ป้องกันอาการโครงรถบิดตัวได้ครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มิหนำซ้ำในตัว AEROX สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังให้ฟีเจอร์เรื่องของ performance การขับขี่ที่ดีกว่าในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มีการปรับปรุงมาใหม่นะตัวของชุดดันโซ่เนี่ยเขามีการปรับปรุงมาใหม่ให้มันมีความไหลลื่นมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น มีความทนทานที่มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยนั่นคือเรื่องของระบบเบรกเขาอัปเกรดเบรกด้านหลังเป็นดิสเบรกมาแล้ว โอ้โห แล้วก็มี เอ บี เอส มาให้ที่ด้านหน้าด้วย โอ้โห เรียกได้ว่า ออปชั่นให้มาเต็มนะ กับราคาที่เขาเปิดมา แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับผมนะ คือได้เรื่องของกำลังเครื่องที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เนี่ยถือว่าโอเคนะ เมื่อก่อนผมใช้ เอ็น แม็กซ์ เนี่ย เครื่องตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของกำลัง เพราะปกติเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เครื่องหนึ่งสูบเนี่ยอัตราเร่งช่วงต้นกับช่วงกลางจะค่อนข้างโดดเด่น แต่แรงปลายจะหายไป แต่พอมีระบบ วี วี เอ เนี่ยมันก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้มาทำให้อัตราเร่งช่วงปลายเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น แล้วพอเป็นตัวใหม่เนี่ยโอ้โหให้ดิสเบรกด้านหลังมาให้ด้วย ก็เลยทำให้แอบคิดว่าเฮ้ย Aerox ก็คุ้มนะ ถือว่าเป็นรถที่ได้เรื่องของความ Sport ในการใช้งาน ได้ระบบเบรกที่ครบเลยดิสเบรกหน้าหลังนะ แถมตัวเฟรมใหม่ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาบอกว่าขับดีอ่ะใช้งานจริงเป็นไงเดี๋ยวเราต้องไปลองกันอีกคลิปหนึ่งแต่ราคาเปิดมา แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ผมว่าน่าสนใจครับกับเจ้า Yamaha Aerox สองพันยี่สิบห้า